ธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรปีที่สอง วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากสนามกีฬาโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ถึงพุทธมณฑล ระยะทาง ยี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตร ทุกย่างก้าวกองพันเนื้อนาบุญได้ประกาศธรรมชัยในพระศาสนาให้เป็นที่ประจักษ์ หน้าที่นี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้หรือได้ทำ แต่เป็นหน้าที่จากความมุ่งมั่นที่ย่ำลงบนแผ่นดินไทย เป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เพื่อการกอบกู้พระพุทธศาสนา ในฐานะพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญ และเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เพื่อน้อมกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ในฐานะศิษยานุศิษย์ ทุกหน้าที่ ทำให้บังเกิดเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ บังเกิดกองพันเนื้อนาบุญที่แท้จริง และวันนี้ กองพันเนื้อนาบุญ ยังคงย่ำด้วยความมุ่งมั่น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการเดินธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ปีที่สอง จากทั้งหมด ยี่สิบหก วัน โดยธรรมยาตราจากสนามกีฬาโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอสามพราน ไปยังพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ประทับใจมากที่สุดคือไม่เคยเห็นมาในชีวิตไม่เคยเห็นพระมากเท่านี้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มีบุญมาแบบนี้ค่ะ ไม่คิดเลยค่ะ
มันบอกไม่ถูกเลยค่ะ มันแบบมันตื้นตันมันแบบ <laughs> มันดีใจอะค่ะรู้สึกศรัทธามากอะ
มันปลื้มปีติจนเว้าบ่ถูกอะเจ้า <laughs> ดีใจแฮงหลายโอ้จดจำบ่ลืมหรอกเจ้าจดจำจนฮอดมื้อตาย ดีใจหลายค่ะ
ก้าวย่างธรรม ย้ำเป้าหมายในชีวิต ย้ำปณิธานในการบวชเป็นพระแท้ และย้ำศรัทธาให้ญาติโยม จากผู้ไม่เลื่อมใสศรัทธา ได้บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ก้มลงกราบไหว้ด้วยความเทิดทูนบูชา และเพิ่มพูนศรัทธาแก่ผู้เลื่อมใสศรัทธาให้มากล้น ทุกย่างก้าวที่ก้าวผ่านชุมชน จึงดลใจให้ชาวพุทธในถิ่นฐานและจากต่างถิ่น อุ้มลูกจูงหลานมานั่งประนมมือต้อนรับพระธุดงค์ ภาษาทศรัทธาให้ผู้คนที่สัญจรไปมาได้หยุดมองดู หยุดคิด เพื่อตระหนักรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา ปรารถนาสั่งสมบุญบารมีร่วมกัน
คือดีใจมากครับที่ที่ที่ได้มีโอกาสได้มาได้มาได้มาเห็นพระเยอะขนาดนี้ ดีใจมากครับ คือไม่คือไม่เสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาเป็นพุทธนะครับ
โชคดีในชีวิต ของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่เลยครับ สมใจมากๆครับที่มีธุดงค์เดินในกรุงเทพครับ เพราะว่าตามส่วนใหญ่จะมีธุดงค์แต่ตามป่าตามเขานี่มาได้มา เดินธุดงค์ให้เราเห็นบนทางหลวงอย่างนี้เป็นปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง
มันบอกไม่ถูกอะค่ะมันมันอิ่มมัน มันมันมากมากมากมายจริงๆก็อย่างน้อยก็คือแม้ชาตินี้เราจะไม่ได้บวชเหมือนอย่างที่พระท่านได้บวชเนี่ยแต่ก็คือก็อธิษฐานไว้ว่า ชาติหน้าก็ขอให้ได้เดินตามพระพุทธศาสนาแบบนี้
ตื้นตันมากอ่ะ ไม่เคยมารู้สึกมีความตื้นตันมากแล้วได้เห็นพระเหลืองได้เห็นพระเดินอยู่บน พรมสีเหลืองๆอย่างเงี้ยมีความสุขมากค่ะ คิดว่าคนอื่นที่เขาเห็นก็คงมีความรู้สึกเหมือนกันนะ นี่มานั่งอยู่ยังตื้นตันจนอดน้ำตาไหลไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะเป็นภาพพจน์ที่ดีของประเทศไทยด้วย คนทั่วโลกเขามองเห็นเขาคงจะตื้นตันใจอ่ะ เพราะที่อื่นก็คงไม่มีแบบนี้นะคะ
มาด้วยความศรัทธา ถ้าเราตั้งใจเราก็ได้บุญอย่างที่บอกนะคะว่าพระ ดีๆมีเยอะแล้วก็พระธุดงค์ที่จำนวนเยอะขนาดนี้ก็คงหาไม่ได้อีกแล้วนะคะถ้ามีครั้งต่อๆไปก็อยากจะให้ทุกๆคนมาร่วมทำบุญด้วยกันเยอะๆค่ะ
ชาวตำบลท่าตลาดทั้งหมดในอำเภอสามพรานมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้เราได้มีโอกาสแสดงออกซึ่งความจงรักในเรื่องของพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทย ผมคิดว่าเราเห็นแล้วก็มีความปลาบปลื้มว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนตลอดไป ตราบชีวิตจะหาไม่
น้ำตาไหลเลยค่ะ น้ำตาไหลมาก เพราะว่าจริงๆตัวเองเนี่ยเป็นสายโรมันคาทอลิกค่ะ เป็นคริสต์อะค่ะ พอเห็นภาพแล้วเราเห็นพระเดินธุดงค์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้บุญ แล้วก็อยากมาให้กำลังกำลังใจท่าน มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่ารักพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ตัวเองถึงจะเป็นโรมันคาทอลิกเราก็มีความรู้สึกว่ารักท่านค่ะ
เดิมทีเราก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะคะ ยิ่งได้มาพบวันนี้ได้มาเห็นวันนี้ยิ่งทำให้เรารู้สึกรัก แล้วก็อยากจะปฏิบัติตนให้อยู่ในหลักธรรมของพระพุทธมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
นอกจากผู้ใหญ่หันเข้าหาศาสนา ทุกวันนี้เด็กตัวเล็กๆ เด็กผู้เป็นเยาวชนของชาติ และเป็นอายุพระศาสนาในอนาคต ได้มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูพระศาสนาร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูอาจารย์ และชาวพุทธทุกถิ่นฐาน เพื่อปลูกฝังอัธยาศัยทางธรรม การได้ทัศนานุตริยะจึงเป็นพรอันประเสริฐ ให้เกิดเห็นจำคิดรู้ที่ถูกต้องดีงาม ตั้งในศีลธรรม ทำให้นึกย้อนพร้อมตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามยามเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นกำลังสำคัญของชาติ และเป็นอายุพระศาสนาในอนาคต
เหมือนกับเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่อะค่ะ แล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ปลาบปลื้มที่ได้มานั่งโรยดอกดาวเรืองนะคะ หรือว่าดอกดาวรวยนี่แหละ <laughs> เนาะให้ท่านได้เดินแล้วก็เหมือนกับเราได้เกาะชายพระเหลืองท่านไปด้วยนะคะ
มีพระธุดงค์มาเดินอย่างนี้นะคะยังไงก็ต้องต้องมาแล้วก็ชวนครอบครัวมาแล้วก็เพื่อนๆนะคะจะยุ่งยังไงก็ต้องมาค่ะ มีความสุขในชีวิตสุดๆของในชีวิตที่ว่าไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อนเลยล่ะค่ะ
เราเดินทางไปตรงถนนเส้นนี้เราเห็นป้ายที่ติดเนี่ยพอเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าจะต้องตั้งใจทำให้ได้เลยคือต้องต้องมา ทำให้ได้ ก็ ไม่ทราบว่าจะได้มีโอกาสทำอีกเมื่อไหร่ก็เลยคิดว่าเห็นแล้วต้องต้องทำให้ได้ครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นความปิติอันยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่ง และก็สถานที่ ในการทำมาหากินที่นี่ด้วยนะฮะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับผมถือว่าเป็นการฟื้นฟูศาสนาพุทธที่ที่ดีมากนะครับเพื่อให้คนได้รับรู้ว่า พระที่ ดีๆนะพระที่อยู่ในศีลธรรมเนี่ยมีอีกมากอะฮะนะครับ ก็ร่วมปิติด้วยกับวัดพระธรรมกายหลวงพ่อ ธรรมชโยด้วยนะครับ
เมื่อบุคคลทุกวัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่บังเกิดศรัทธา ได้สั่งสมบุญบารมีและฟื้นฟูพระศาสนาร่วมกัน ย่อมสานสัมพันธ์รักใคร่กลมเกลียวในครอบครัวพร้อมประสานสามัคคีให้เกิดขึ้นในถิ่นฐาน เพื่อขยายผลสู่สังคมไทยในวงกว้าง นี่คือภาพสะท้อนความดีงามจากการเติมเชื้อความดีลงในดวงใจ พร้อมต่อยอดเป็นคุณธรรมความดีที่ยิ่งใหญ่ ส่งผลต่อเนื่องเพื่อการฟื้นฟูพระศาสนาไทยให้กลับมาเฟื่องฟูดังย้อนยุคพุทธกาล
ในการเดินธุดงค์นั้น ท่านเดินมาในระยะทางที่ไกล ในในระยะทางที่ไกลต้องใช้ความอดทนเป็นจำนวนมากถือว่าญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกัน ให้การต้อนรับนั้นก็ถือว่าเป็น เป็นการได้ส่วนบุญอย่างหนึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี นะต่อพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ต่อ ประเทศชาติของเราเพราะว่า ทำให้ญาติโยมนั้นเกิดความสามัคคี
เห็นแล้ววันนี้ พูดไม่ออกครับพูดไม่ออกคือบางทีมันเป็นความปลื้มปิติที่บางครั้งก็อธิบายไม่ได้แต่เป็นความยิ่งใหญ่ครับอลังการเป็นความยิ่งใหญ่ที่แบบว่าถ้าจริงๆแล้วมีบุญวาสนาจริงๆจึงจะได้ชมบารมีพระถึงพันกว่าองค์นะครับ
ได้บุญใหญ่นะคะวันนี้ทำบุญกับพระตั้งร้อยพันกว่าองค์เนี่ยไม่มีอีกแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ประทับใจค่ะ
ค่ะ รู้สึกมีความปลื้มปิติยินดีมาก เกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยค่ะ รู้สึกมันสุขใจค่ะ มันมองไปไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้ค่ะ
เส้นทางมหาปูชนียาจารย์เกิดขึ้นด้วยแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทุกกลีบดอกไม้ที่นึกน้อมบูชา ได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางธรรมดาให้เป็นเส้นทางสายศีลธรรม ด้วยทุกย่างก้าวกองพันเนื้อนาบุญ ที่ก้าวด้วยจิตผ่องใสตลอดทางเดินธุดงค์และทุกย่างก้าวในวันนี้ ที่มุ่งจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ผ่านอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เข้าสู่จังหวัดนครปฐมอีกครั้งที่อำเภอพุทธมณฑล ได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางย่านโรงงานบริษัทห้างร้านให้เป็นย่านแห่งศรัทธาที่สาธุชนออกมาพร้อมเพรียงกันเพื่อต้อนรับพระธุดงค์สร้างเส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่โปรยด้วยกลีบดอกดาวรวยให้ทอดไกลสุดสายตา งดงามดุจเส้นทางสายทองคำ
ตอนแรกผมก็ยังไม่ตื่นเต้นพอมาได้เห็นจริงๆแล้วตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยครับ เพราะว่า เกิดมายังไม่เคยเจออย่างนี้ครับผม ยังไม่เป็นสิ่งที่แบบว่า เหมือนกับเรา ไม่ได้คิดได้ฝันมาก่อนเลยว่าจะได้เจอในชีวิตนะครับ รู้สึกดีใจมากๆในชีวิตที่สุดเลยครับจำไว้จนไม่วันตายเลยครับ
เป็นการตอกย้ำความศรัทธาที่เรามีอยู่ในใจแล้วให้มีศรัทธาหนักแน่นขึ้นไป แล้วก็ มันเป็นภาพที่จะทำให้สาธุชนคนอื่นๆที่ได้เห็นภาพในวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าความศรัทธาจะต้องเกิดขึ้นกับพวกเขาเหล่านั้นด้วยครับ
พอเดินมาน้ำตาไหลเลยค่ะ ดีใจมากเลยอะประทับใจที่คนที่จัดอะนะที่จัดมาได้ขนาดนี้มันน่าภูมิใจมาก น่าจะมีอีกนะประทับใจมากๆเลยนะ
ปลื้มใจครับ <laughs> ปลื้มใจอย่างที่สุดเลย ว่าผมเกิดมาชาติหนึ่ง เกิดมาชาติหนึ่งนี่ได้เจอพระพุทธศาสนาและสิ่งที่ดีๆในในโลกนี้ครับ และผมผมตั้งใจว่าชาตินี้และชาติหน้าและชาติต่อไป ขอให้มีบุญบารมีได้เจอพระพุทธศาสนา
Right now, I, I, I feel very happy to be here, and uh, yeah, it's like it's good. It's a great luck for me to experience this. I like the devotion of the Thai people towards Buddhism, uh, how they uh, respect the monks, uh, how they respect uh, uh, the Buddhism and keep it alive. Uh, s- still nowadays, so many other religions forcing towards uh, Thailand, and still the Thai people. Uh, I think there, there's no doubt for Thai people in believing in Buddhism.
I feel very deeply touched. It's a very beautiful ceremony. I say Satu to every monk, um, and that makes my mind very bright and joyful. I know that they walk and they meditate, so they purify their mind and they prolong Buddhism, the peace in the world, the inner peace and the peace in the world. So it's a beautiful thing, Satu. I think everyone should join the ceremony at least once in a lifetime, because you can remember it for the rest of your life.
เห็นแล้วรู้สึก
อิ่มอกอิ่มใจมากเลย
อิ่มบุญมากเลยค่ะวันนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่จีวรเหลืองอร่ามแล้วก็เป็นแบบดาวเรืองโรยอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็น ภาพที่ประทับใจแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีกับชาวพุทธค่ะถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากให้ จัดงานแบบนี้อีกนะคะเพื่อชาวพุทธของเราจะได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาแล้วก็ทำให้ข้าราชการแล้วก็ชาวพุทธมณฑลสายสี่ในเขตของอำเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมได้ร่วมกิจกรรมนี้ด้วยค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
พลังแห่งศรัทธาเกิดขึ้นทุกแห่งหน ที่ชนทั้งหลายได้มองเห็นอิริยาบถสงบเสงี่ยมสง่างามด้วยย่างก้าวกองพันเนื้อนาบุญ จนกระทั่งก้าวสู่จุดหมายในวันนี้ที่พุทธมณฑลสมความตั้งใจ ก่อนอาทิตย์อัสดง ณ ลานหน้าพระศรีศากยทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ คือช่วงเวลาที่ติดตรึงในความทรงจำอีกนานเท่านาน เป็นช่วงเวลาที่ชาวพุทธมาพร้อมเพรียงร่วมประสานเพื่อให้การต้อนรับพระธุดงค์กองพันเนื้อนาบุญ สร้างบรรยากาศอิ่มบุญในพิธีล้างเท้า สานต่อช่วงเวลาแห่งความอิ่มเอมใจที่ได้ประจักษ์ถึงความมุ่งมั่นของผู้ทุ่มชีพสืบศาสนา ด้วยทุกก้าวธรรมยาตราเพื่อประกาศพระศาสนาบนแผ่นดิน ประวัติศาสตร์ณ ลานหน้าพระศรีศากยทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ ดำเนินต่อเนื่อง เมื่อพุทธบริษัทสี่ได้ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ด้วยการวางใจนิ่งๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกาย เพื่อรองรับบุญที่จะเกิดขึ้นในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชวิริยาลังการเจ้าคณะอำเภอพุทธมณฑล เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ประทีปธรรมจรัสกลางใจส่งต่อความสว่างไสวให้บังเกิดขึ้นทั่วลานธรรม หนุนนำให้พุทธบริษัทสี่เกิดปีติเบิกบาน ดังร่วมประกาศธรรมชัยเพื่อสืบสานศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรเป็นศาสนาคู่ชาติไทย
ในพระธุดงค์ธรรมชัยที่เดินเข้ามาในเมืองนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องส่งเสริมให้ แม้กระทั่งเยาวชนหรือชาวพุทธ ได้ทราบถึงพิธีปฏิบัติแล้วก็ แบ่งบุญกันมาเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ แล้วก็ ทำให้ศาสนาเราจะได้ยืนยาวต่อไปนะครับ
การมาร่วมพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนานี้ ถือว่าเป็นการร่วมความสามัคคี สร้างความปรองดองแก่ชนในชาติ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โดยใช้กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ถือว่าวัดพระธรรมกายเป็นหลักในการที่จะรวมความสามัคคีของชนในชาติ ก็ขออนุโมทนาแก่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนี ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ที่วัดพระธรรมกาย ที่มีดำริให้จัดกิจกรรมธุดงค์ธรรมชัยในคราวนี้ ก็ขอให้จัดกิจกรรม เป็นทุกปีทุกปี รวมทั้งภูมิภาคอื่นๆด้วย เขาก็อยากจัดเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็ให้ความสนับสนุนร่วมกับคณะสงฆ์ด้วย ก็ถือว่ากิจกรรมของวัดพระธรรมกายเป็นการการจัดกิจกรรมที่มีประโยชน์ และก็เสริมสร้างความสามัคคีของชาวพุทธทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วย ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ
เป็นภาพที่ประทับใจนะครับสำหรับคณะพระธุดงค์ธรรมชัยนะครับที่เดินธุดงค์นะครับผ่านมาจนถึงพุทธมณฑลนะตามเส้นทางปูชนียาจารย์นะครับ ชาวพุทธมณฑลเองก็รู้สึกตื่นเต้น นะครับแล้วก็ได้เห็นภาพที่พระธุดงค์นะครับเป็นจำนวนมาก หนึ่งพัน กว่ารูปเนี่ยนะได้เดินมาเป็นสายนะครับเป็นสายแห่งบุญนะครับที่ทำให้ทุกคนปลาบปลื้มปิติ นะครับในฐานะที่เป็นสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยนะครับก็ยินดีให้การต้อนรับและสนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็อยากจะเห็นภาพดีๆอย่างนี้นะครับความร่วมมือร่วมไม้ของชาวพุทธนะพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยนะครับจะมีความความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ได้ทำบุญใหญ่นะครับร่วมกันในคณะธุดงค์ธรรมชัยครั้งนี้ด้วยครับก็ขอให้ทุกท่านตลอดเส้นทางที่พระธุดงค์ธรรมชัยจะธุดงค์ผ่านไปเนี่ยให้การต้อนรับนะครับแล้วก็มาช่วยทำบุญกันเยอะๆครับ
ปลื้มปิติยินดี ที่ได้เห็นการทำกิจกรรมที่ได้น้อมนำ หลัก คุณธรรม หลักของพระพุทธศาสนา มาขัดเกลา ทำให้เรารู้สึกว่ามี ความรู้สึก นะอิ่มเอมใจโดย โดยโดยไม่ได้ คิดว่าจะมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นกิจกรรมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่สมควรที่จะสืบสาน พระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบต่อไป
ครับมาในค่ำคืนวันนี้นะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นภาพอันสวยงามมากนะครับซึ่งอยากจะเชิญชวนให้นะครับทุกคนนะครับได้มามองเห็นภาพความประทับใจนะครับท่ามกลางหมู่สงฆ์พระธุดงค์วัดธรรมชัยนะครับซึ่งมาพร้อมเพรียงกันในที่นี้นะครับก็อยากให้เด็กๆนั้นได้เห็นภาพแห่งความสวยงามอย่างนี้มากนะครับเป็นภาพมหัศจรรย์จริงๆนะครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้จริงๆครับผม
ศรัทธาที่หนุนเนื่องจากการร่วมสืบสานพุทธประเพณีการเดินธุดงค์ ส่งผลสูงค่าต่อพระพุทธศาสนา และเมื่อศรัทธาตั้งมั่น ย่อมเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาประพฤติปฏิบัติธรรม หันมากอบกู้และฟื้นฟูพระศาสนาร่วมกัน เมื่อนั้นสันติสุขอันไพบูลย์ย่อมแผ่ขยาย สร้างสันติสุขที่แท้จริงให้บังเกิดขึ้นในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างยั่งยืน